วันนี้มาบอกตารางการแข่งขันนะคะ วันเสาร์ที่ 11 กุมภาพันธ์ 2566 ต้องบอกว่าลีกตุรกีเลื่อนไปแบบไม่มีกำหนด ส่วนลีกญี่ปุ่นวันนี้มีแข่ง 1 คู่เท่านั้น และที่สำคัญนะคะ วันนี้มีสาวไทยแข่งทั้งหมด 2 คนค่ะ คนแรกนะคะ ประเดิมด้วยลีกญี่ปุ่นมีแข่ง 1 คู่ค่ะ โอกายาม่าซีกันนะคะ ของโมเมธนชาสุขสด แข่งกับ NEC เจอกับโคกะ ต้องบอกว่าโหด แล้วก็น่าจะแข็งแกร่งมากเลยนะคะสำหรับ NEC และโอกายาม่าซีกันช่วงหลังๆนี้ก็ทำผลงานได้ดีนะคะ ต้องมารอดูฟอร์ม การแข่งขันลีกญี่ปุ่นวันนี้นะคะ จะเริ่มต้นขึ้นในเวลา 11:30 น.นะคะ ของโมเมก็คือวันนี้วันเสาร์และวันพรุ่งนี้วันอาทิตย์เลยนะคะ เวลาเดียวกัน 11:30 น.ค่ะ โอกายาม่าซีกันของโมเมธนชาสุขสดนะเวลานี้อยู่อันดับ 11 นะคะ ส่วน NEC โคกะเนี่ยสาวโคกะของเราอยู่อันดับ 5 โอ้โห ทั้งนี้ทั้งนั้นอยากให้ทุกคนดูฟอร์มนะคะ ดูฟอร์มของสาวไทยโดยเฉพาะสาวโมเมธนชาสุขสด ดูฟอร์มการเล่นของผู้เล่นสาวไทยเท่านั้นนะคะ ว่ามีพัฒนาการมากน้อยแค่ไหนฟอร์มตอนนี้เป็นอย่างไรเมื่อเทียบกับช่วงแรกๆนะคะแอดต้องบอกว่าสาวไทยพัฒนาการเยอะเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ วันนี้ยังไม่จบค่ะ มีสาวไทยแข่งอีกหนึ่งคนค่ะ นั่นก็คือกัปตันผู้พรพรรณ เกิดปราชญ์ของเรา วันเสาร์ที่ 11 นี้นะคะ ก็คือวันนี้กัปตันผู้พรพรรณ เกิดปราชญ์ของเราจะแข่งเวลา 23:30 น.นะคะ หรือว่า 5 ทุ่มครึ่งต้องบอกว่าวันนี้เป็นวันเสาร์นะคะ แฟนๆวอลเลย์บอลต้องดูคู่กัปตันผู้พรพรรณ เกิดปราชญ์ก่อนนอนค่ะ จะได้หลับฝันดีราพิดบูคาเรสต์จะพบกับพีเทสตินะคะราพิดบูคาเรสต์ณเวลานี้อยู่อันดับที่ 6 พีเทสติอยู่อันดับที่ 8 นะคะ ต้องบอกว่าโอ้โห ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็ไม่น่าพลาดค่ะ นัดนี้สำหรับกัปตันผู้ และที่สำคัญนะคะ ถ่ายทอดสดครั้งนี้ดูได้ทุกคนทั่วโลกแล้วค่ะ การถ่ายทอดสดนัดนี้ระหว่างราพิดบูคาเรสต์กับพีเทสตินะคะ จะถ่ายทอดสดทางช่องทาง Facebook FCRG FC Volley นะคะ ไม่แน่ใจว่าอ่านผิดหรืออ่านถูกนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นช่องทาง Facebook ของอันนี้ไว้ค่ะ ติ้ง เป็นการถ่ายทอดสดช่องทางแบบทางการเลยนะคะ อันนี้สำหรับการแข่งขันในนัดนี้ของกัปตันผู้พรพรรณ เกิดปราชญ์ค่ะ โอ้โห ได้ชมกันทั่วประเทศไทยแฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทยก็อย่าเพิ่งหลับนะคะ ต้องบอกว่าลีกของสาวไทยตอนนี้ก็กำลังเข้มข้นนะคะ อย่างของลีกตุรกีก็ถือว่าเป็นการได้พักฟื้นร่างกายค่ะ แล้วก็ในอาทิตย์นี้อย่างน้องบีม แนน เตยก็ไม่มีแข่งนะคะ ไปแข่งสัปดาห์หน้าเลย เริ่มวันที่ 18 เลย สัปดาห์นี้ก็คือมีโมเมธนชาสุขสดคู่เดียวในวีลีกญี่ปุ่น แล้วก็พรพรรณ เกิดปราชญ์ค่ะ สรุปเลยนะคะ วันนี้วันเสาร์ที่ 11 กุมภาพันธ์ 2566 คู่แรกโมเมธนชาสุขสดสังกัดโอกายาม่าซีกัน แข่งกับโคกะทีมชาติ สังกัด NEC นะคะ ถ่ายทอดสดเวลา 11:30 นาทีนะคะ มีวันเสาร์และก็วันพรุ่งนี้วันอาทิตย์เวลาเดิมเลยนะคะ ดูผ่านทางช่องทาง Official ทางการของ V League ญี่ปุ่นนะคะ นั่นก็คือ VTV หรือใครสะดวกดูทางช่องทางธรรมชาติก็แล้วแต่ทุกคนเลยนะคะ ส่วนวันนี้อีกแมตช์หนึ่งค่ะ ก็คือกัปตันผู้พรพรรณ เกิดปราชญ์แข่งเวลา 23:30 นาทีค่ะ อาจจะดึกหน่อยแต่เชื่อว่าแฟนๆวอลเลย์บอลต้องไปถล่ม Facebook Live ให้แตกแน่เลยค่ะราพิดบูคาเรสต์จะแข่งกับพีเทสตินะคะ ถ่ายทอดสดทางช่องทาง Facebook FCRG FC Volley นะคะ ยังไงก็เข้าไปชมเข้าไปเชียร์ให้กำลังใจสาวไทยในการแข่งขันวันเสาร์ที่ 11 กุมภาพันธ์ 2566 กันให้เยอะๆนะคะ และถ้าใครยังไม่ทราบตารางการแข่งขัน VNL ปีนี้โหโหดมากค่ะ ดูย้อนคลิปที่แล้วได้เลยนะคะ หรือว่าคลิปก่อนที่แล้วตารางการแข่งขัน VNL หรือโอกาสชนะ หรือเดี๋ยวแอดจะแปะคลิปไว้อีกไม่นานนี้นะคะ ใครรอเชียร์ใครบ้างคะ รอเชียร์โมเมไหม รอเชียร์กัปตันผู้พรพรรณ เกิดปราชญ์ไหม ต้องให้กำลังใจกัปตันผู้พรพรรณ เกิดปราชญ์ดีๆนะคะ เพราะว่าเขาจะต้องเร่งสปีดบอลเพื่อจะฝึกสปีดบอลของตนเองมาแข่งใน VNL แล้วค่ะ เพราะเจอแต่ทีมโหดๆ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดแตงรูปหัวใจหรือกดขอบคุณใต้คลิป เพื่อสนับสนุนและเป็นกำลังใจให้แอดในการทำคลิปนะคะ และถ้ามีอะไรคืบหน้าแอดจะรีบนำมาเล่าให้ทุกคนได้ทราบนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งและคอมเมนต์เป็นกำลังใจทัพนักตบลูกยางสาวไทย ในการลุยลีกต่างประเทศด้วยค่ะ